ค่ะพี่น้อง อ่า มื้อนี้ยายหมวย ยู เค พากินพาเที่ยวพามาย่าง อั่น อ่า park เพิ่นเนาะค่ะ หม้องสวน อั่น อั่น สาธารณะจ้ะ มัน อั่น อากาศหนาวแล้วจ้ะ อั่น ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่เป็นหยัง สีเหลือง งามอร่ามตาจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ ใบไม้หล่น นี่ค่ะ ผู้คนเขาเจ้าก็มาย่างเล่นกันเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ก็ย่างออกข้างหน้านี่ล่ะค่ะนี่ อั่น ว่ามาก่นขี้ไก่เดือนพร้อมพะนะ พ่อใหญ่ว่า อั่น ก่นขี้ไก่เดือนสิไปตกปลาว่าซั้น <laughs> งึดหลาย หนาวแล้วก็ดาย นี่ค่ะ ย่างขึ้นโนนพู้นล่ะ ใบไม้เหลืองอร่าม อันนี้ต้นเชสนัทนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันใหญ่เดะ ต้นขี้ไก่เดือนพะนะ ต้นขี้ไก่เดือนสิไปใส่ อั่น เอาไปตกเบ็ดมื้ออื่นว่าซั้นเพิ่นว่า เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นเชสนัทเดะนี่จ้ะ อืม And you got one there. นี่ ขี้ไก่เดือน ขี้ไก่เดือนจ้ะ สิเอาไป อั่น ซิดเบ็ดพะนะ พ่อใหญ่ว่า อืม อั่น มื้ออื่น อั่น วัน อั่น พฤหัสเขาเจ้าล็อกดาวน์มื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ อั่น บัดทีนี้พ่อใหญ่ อั่น เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้ออื่นน่ะ อั่น เพิ่นก็เลย ชวนกันกับหมู่เพิ่นสิไปตกปลากันว่าซั้นเดะ เลยว่าไป ไปตก โอ้ ไปก่นขี้ไก่เดือนนำกันว่าซั้น ก็เลยพากันมาก่นขี้ไก่เดือน สิไปตกปลาพะนะเพิ่นว่า โพดหลาย ช่วงนี้ก็ อั่น เป็น สิ อั่น ได้ล็อกดาวน์เนาะจ้ะเนาะ อืม ก็ ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะพี่น้อง อ่า ล็อกดาวน์ อั่น แต่มื้ออื่นไปฮอดวันที่สองจ้า เดือนหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ จ้ะ อั่น ก็เวลาออกไปไสมาไสก็ใส่แมสใส่หน้ากากกันเนาะจ้ะเนาะ อ่า จับหยังแล้วก็ล้างมือให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์กันจ้ะ อ่า ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ อือ ช่วงนี้ต่อสู้กับ อั่น โรคภัยไข้เจ็บกันเนาะจ้ะ โรค อั่น ร้ายขี้ไก่เดือนจ้า เบิ่งดูพ่อใหญ่ <laughs> ก้นขี้ไก่เดือนไปตบปลาล่ะค่ะ เบิ่งเดะ คิดพ้อสมัย อั่น อยู่บ้านเมืองไทยเราเนาะ อั่น อั่น ยามฝนตก ยาม อั่น ใส่เบ็ดน่ะเนาะจ้ะเนาะ ไปก่นขี้ไก่เดือนไปใส่เบ็ดกันจ้ะ เบิ่งเดะ พ่อใหญ่ก็ได้เฮ็ดคือ คืออยู่บ้านเรายังว่า อั่น ไปมาเอา อั่น ขี้ไก่เดือนไปตบ อั่น ปลาว่าซั้นเพิ่นว่า อือ เห็นบ่ บ่ต้องว่าหลายจ้ะ อ๋อ <laughs> อืม ช่วยกันค่ะ อืม นี่ <laughs> พ่อใหญ่ดินก่นขี้ไก่เดือนจ้ะ ช่วงนี้ก็ผู้คนก็สิ อ่า บ่ได้ไปไสมาไสปานใดเนาะจ้ะเนาะ อั่น เข้าไปบ้านไปหยังหากันก็บ่ได้เนาะจ้ะ อั่น ก็ไปได้เพียง อั่น คนที่ อั่น เพิ่นอยู่บ้านคนเดียวเนาะค่ะ มี อั่น คือจั่งแม่พ่อใหญ่ดินนี่ อั่น ไปหากันได้อยู่ เพิ่นก็ อั่น บ่ได้ไปหาผู้ใดเนาะจ้ะ อั่น คือว่าเพิ่นเป็นผู้ซัป ซัปพอร์ตบูบูเนาะ เขาเจ้าเอิ้นเนาะจ้ะ บัดนี้เลาก็ ก็ อั่น มีแต่อยู่กับยายหมวยสองคนแม่นบ่ เลาก็บ่ได้หยัง ก็ไปหาแม่ได้อยู่จ้ะ บัดถ้าลูกยายหมวยเพิ่นมาหาบ่ได้เดะจ้ะ เพราะว่า อั่น ลูกสาวก็ไปออกไปทำงานก็มี มีลูกมีหลานอยู่นำแล้วก็แฟนเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มัน มันเข้ามาหากันบ่ได้จ้ะ เพิ่นว่าเนาะ มันก็มีแต่คุยกันล่ะ ช่วงนี้คุยกันทางโทรศัพท์เอาเนาะจ้ะเนาะ อ่า ก็รักษาความปลอดภัยของแต่ละคนนะจ้า อ่า โอเค ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พ่อใหญ่ย่างออกก่อน Hello dear <laughs> มีย่างป่า นี่ค่ะ ในป่าในดง ต้นอัน อัน หยังก็ล่ะต้นอัน อันเกาลัดเนาะค่ะต้นหมากอันเชสนัทเกาลัดนะคะเห็นบ่ พ่อใหญ่ก็ก้นอยู่นั่นล่ะจ้ะ พ่อใหญ่ดินก็ก้นขี้ไก่เดือนแล้วแล้วดอกบัดนี้ก็มายืนแอกชันอยู่นั่นล่ะ You okay dear? สบายดี แดดออกดีดีจ้ะมื้อนี้แต่ว่าหนาวหนาวจ้ะ เย็น เย็น ออกมาโดนแล้วจ้า แม่หมวย มาแล้วก็มาก้นหา หาค่ะหาขี้ไก่เดือน มันก็เป็นคือคือโขน อัน มันกินบ่ได้เด้อจ้ะ เขาเจ้าเก็บกันเล่นเนาะจ้ะเด็กน้อยเก็บกันเล่น บ้านเราก็สิเอิ้นอันเก็บอันคือเก็บในบักขามในบักเดือนี่ล่ะอัน อิหยังเกาะอันมลพิษนั่นนะมลอันเล่นมลอันมลพิษสวยงามกันเด้อจ้ะเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่ ยายหมวยมักเล่นในข้างทางมันมันงาม อันนี้คือกันเด็กน้อย ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แดดทางนี้ แต่มันแดดดีให้คักค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คันเป็นคือจั่งซี้ก็สิดีไปตลอดเนาะค่ะ อั่นมันบ่หนาวเนาะจ้ะเนาะอือ เบิ่งเด้อเพิ่น แดดแอมแซมอยู่จ้ะเห็นบ่ <laughs> พาคนย่างเล่นเนาะจ้ะเนาะอือ เห็นบ่ต้นไม้ใหญ่ ค่ะ มื้อนี้ยายหมวยก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ พามาย่างเล่น park กันเล่นสวนสาธารณะนะคะ ก็ ฝาก Subscribe กดไลก์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ อย่าลืมกดให้ กะล่องกะป่องให้ยายหมวยนำแหน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้า มื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย